หนูอยากรู้ พี่จัดให้
รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปี 2566 ค่ะ
ภูมิใจมากครับที่ได้รับถ้วยพระราชทานครับก็ถือเป็นรางวัลใหญ่ชิ้นแรกของพวกเรานะครับ
เราใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีที่ได้เรียนมาในช่วงของในภาควิชาพัฒนาให้ตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้ขึ้นมา
ค่ะชื่อนางสาวนิชการใจติ๊บค่ะ ชื่อเล่นชื่ออิงค่ะ มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ รางวัลนี้เป็นรางวัลที่เด็กและเยาวชนทุกๆคนนะคะ มีการเป็นจิตอาสาช่วงที่เป็นโรคระบาดโควิดนะคะ ก็ได้เอาของใช้ที่จำเป็นพวกข้าวสารอาหารบริจาคที่โรงพยาบาลสนามตัวรางวัลนี้ค่ะ มันจะเป็นผลงานที่หนูทำมาโดยตลอดอยู่แล้ว อย่างเช่นช่วยเหลือผู้อื่นทำงานกับที่บ้านหนูก็จะทำสิ่งนี้ค่ะไปเรื่อยๆ รักษาความดีอันนี้ต่อไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ได้หวังผลว่าเราจะได้รางวัลต่ออีกหรือเปล่า แต่ว่าเราได้ช่วยเหลือผู้อื่นเราก็มีความสุข
ทุเรียนอ่อนนะครับมีมูลค่าที่สูญเสียค่อนข้างเยอะในแต่ละปี พวกผมเลยต้องการลดคอตัวนี้เพื่อช่วยเกษตรกรไทยครับ
มีเวลาแข่งขันประมาณวันครึ่งครับ คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย พอได้รางวัลก็หายเหนื่อยแล้ว
ก็ความรู้ที่เราได้นะครับ ก็มีทั้งความรู้พื้นฐานแล้วก็เป็นความรู้ที่เราต่อยอดกับภาควิชาวิศวกรรมเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เรารู้ปัญหา หรือว่าเราสามารถนำเทคโนโลยีที่เราเรียนมาต่อยอดในการกระบวนการคิดนี้ได้ครับ
ก็อยากจะขอบคุณทั้งในภาควิชาทั้งอาจารย์ทุกคนที่แบบคอยให้คำแนะนำและให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ จนถึงขอบคุณ ทางคูโบต้าเองที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับ เพื่อให้พวกผมได้ไปพัฒนาตัวเองมากขึ้นครับ
เริ่มต้นจากพวกเราอยู่ด้วยกันใน lab ESL หรือว่า Embedded System Laboratory ครับของภาควิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ การประกวดในครั้งนี้นะครับจะเป็นการประกวดการประดิษฐ์ถุงมือที่ใช้ในการควบคุมแขนกลที่อยู่ในโลกเสมือน หรือว่า Metaverse ที่กำลังมาในช่วงนี้นะครับ
ก็สำหรับงานชิ้นนี้นะคะ ก็สามารถต่อยอดได้หลายทางมากเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็จะมีอยู่บนโลกเสมือนจริงให้เราเห็นมากมายมากขึ้นค่ะ
ก็สำหรับความรู้สึกที่ได้รับรางวัลมาเนี่ยครับก็คือเกินคาดครับที่เราทำได้ออกมา แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศมาครับ
วาเลนไทน์นะคะ อยากได้แฟนค่ะ
ดอกไม้สักช่อก็ได้ครับ จากแฟนครับ
อยากได้อะไรก็ได้ค่ะ ขอแค่ให้ก็พอ
อยากได้ช็อกโกแลตจากผู้หญิงครับ
อยากได้เงินค่ะ จากใครคะจากแม่
อยากเอาจาก friend zone ครับ
อยากได้เกรดดีๆจากอาจารย์ครับ
อยากได้มอเตอร์ไซค์ใหม่ครับ วันหยุดครับ
อยากได้งานน้อยลงครับ อยากรวยครับ
วิศวะก็ได้ค่ะ พระเจ้าช่วยส่งแฟนมาให้หนูด้วยค่ะ